โอเคฮะวันนี้ก็ผมกันอยู่กับผมอีกแล้วนะ 14K นะ วันนี้ผมก็มาเล่น เซิร์ฟ WarZ เป็นของอะไรวะ WarZ Yaa นะ วันนี้ clan ผมก็มีกิจกรรมแบบ ฮาๆมาให้เพื่อนๆดูนะฮะ เป็น clan SS นะครับผม ใครที่เล่นอยู่เซิร์ฟนี้ก็เพื่อนๆก็เข้ามาได้นะ แบบมีกิจกรรมเล่นกันทุกอะไรวะทุกอาทิตย์ไม่ใช่ทุกวันทุกอาทิตย์ ของก็ไม่ถึงกับแพงมากนะ เดี๋ยวดูของหน่อยประมาณนี้ มีกล่องก็มีกล่องให้สุ่ม อันนี้เราไม่ได้มาโปรโมทเซิร์ฟซะหน่อยทุย โอเคนะ เราก็มาดูในเกมกันนะ ไอเซิร์ฟ7โอเคนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะ ฝั่งตอนนี้ผมก็จัดทีมอยู่ฝั่งละ3คนนะครับผมเป็น ใช้ A1 ยิงกันนะสัญญาณก็เริ่มแล้วครับ ตอนนี้โอ้โหยิงกันนัวตอนนี้ยิงกันนัว แต่เกมมันจะดังนิดนึงต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงผมนะ โอเค ใครจะตายใครจะอยู่ใครจะไปอะ เอา เมื่อไหร่จะตายวะฮัลโหล เฮ้ย เร็วดิวะเฮ้ย มา มีนั่งเฝ้าอยู่ด้วยไอ้เหี้ย ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เพิ่งตายกระโดด
อุ้ยเกือบตายเพื่อน ไอ้เหี้ยเกือบตายเพื่อนเกือบตายตาย
หรอตัวเดียวกันอีกเลย
แตกหนึ่ง
ไม่เอาตัวเดียวกัน
เอาตัวเดียวตัวเดียวเพื่อน
ผมเอง
โอ้ยอย่าคนตายเจ็บแล้วนะ โอ้โห
แตก เฮ้ยลูกหมดลูกหมดลูกหมด
ลูกหมดเหมือนกัน
เฮ้ยเพื่อนก่อนลูก ลูกหมด
ลงไปเก็บปืนยิงได้ป่ะ ลงเก็บปืนยิงได้ป่ะ
เหลาเหลา
โดนมา
ใครมีอันนี้ไม่ ยังไม่ทันลงมายิงเลยแหละ
ทีมใครแพ้ พี่ดิวทีมเราแพ้เหรอ
ไม่มีใครช่วยซับกูเลย
ใครมีโล่
หมดแล้วหมดแล้ว
ฟังผม
บางผม
ไหนมาบอกยิงข้างหน้าผมยิงไป2ตัวเลยสัตว์
ยิงเป็นตัว
ไอ้โป๊พี่อุตส่าห์ยิงให้ไม่ซับพี่เลยวะ
ซับแล้วพี่ผมยิงพี่หงายท้องเลยตี
พี่ดิวใครชนะ
พี่ดิวจินิตี้
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่เกมที่2นะ เกมที่แล้วเมื่อกี้เสียงผมขาดหายไปแล้วก็ต้องขอโทษด้วยนะ มาอยู่กันเกมที่2ฮะฝั่งเหมือนเดิมฮะทีมละ3ทีมนี้แชมป์มาแล้ว1สมัยนะครับ ทีมคุณโอ๊ตนะฮะ โอเคฮะเริ่มกันเลยนะฮะ เอาครับเริ่มมาแล้วครับ <laughs> เราก็ต้องแบบกดตัวเคดูชื่อว่าใครจะตายบ้างครับ โอ้โหตอนนี้ก็ มัน เอาละครับเดี๋ยวผมขอเปิดเสียงเพื่อนๆนะไปดูว่าแบบ เขาพูดอะไรกันบ้างนะโอเคไหม
Sound resumed. Microphone activated.
อย่ายิงบังเกอร์เซ่
ทำไมยิงแต่กูวะ
จะตายกันเป็นไหมเนี่ย
อย่าผมไปยืนอยู่ข้างหลังกันมันยิงไม่โดนนะฮัลโหล
ไม่มีใครวิ่งไม่มีใครกล้าแบบวิ่งมายืนอยู่ข้างหน้าแบบใส่กันเลยอ่ะบังเกอร์
พี่ทำไมออกเขตไม่ได้ต้องออกเขตได้ดิมันจะมัน
ไม่ได้ครับ กฎต้องคือกฎครับ
พี่อารมณ์พี่อารมณ์
ก่อน นั่นแหละ
เฮ้ยเกือบตาย
จะมีกันตายไหมชาตินี้ เฮ้ยบวกกันหน่อยเอ้ย
แม็กหมด แม็กจะหมดเอา
ตายไปหนึ่งตัวแล้วครับโอ้โห เตะตายไปหนึ่งแล้วเอาสอง
ตายสอง
ใจเย็นใจเย็น
ทีมคุณโอ๊ตจะ
ฟาดิว
เอาบังเกอร์อยู่ซ้ายขวาเอาสู้แล้ว
ยิงฟาดิว เอาแม่งเอาแม่งเอาแม่ง
บัง
ยึดเป็ดชนะ
บังเกอร์มันเยอะเกินมันดีเลยอ่ะ
มันจัดสนาม
ไออาโนมันยิงอยู่ไหนอีก
โอเคนะเดี๋ยวฮัลโหลใครเดี๋ยวฟังก่อน ใครชนะกับถิ่นนะคนชนะกับถิ่นก่อนจะรู้ว่ามีใครมั่ง
ยิงแล้ววิ่งหนี
ทีมคุณโอ๊ตชนะนะครับผม โอเค
อาโน
มีทีมหรือว่าครบแล้ว
อาโนน้ำพี่หน่อยดิ
ไม่บังเกอร์มันเยอะเกินนะ
ใครไว้คนหนึ่งอีกฝั่งแม่งอยู่หลังสุดแม่งยิงน้ำมั่ง
ฟิวของเรา
อาโนเอาน้ำให้พี่หน่อยอาโน
ครับ อะไร
ป่าอดสักอย่าง มาเดี๋ยวผมมาแล้วนะ
โอเคนะ น่าจะครบแล้วนะ2ทีมมาคนที่ได้แชมป์ก็น่าจะเป็นทีมคุณโอ๊ตนะครับผม โอเคหลายคนที่ชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะบางคนก็ถามว่าพี่เล่นเซิร์ฟไหนผมเล่นเซิร์ฟไอ้นี่นะ WarZ i Yaa นะ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้าอาทิตย์หน้าหรือว่าไม่ก็อีก2อาทิตย์จะเป็นกิจกรรมอะไรเพื่อนๆก็รอดูกันได้นะฮะ โอเคนะผมก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ เจอในเกมก็ทักผมได้นะ BY 14K ครับบ๊ายบาย